โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยกับการที่จะไปให้ถึงบอสเนี่ยเหนื่อย
Bring it any time.
โอ้โห ดูดิ แค่จะไปให้ถึงบอส เหนื่อยมาก ไม่มีเลือดให้เก็บด้วยแม่ง เมื่อกี้4 ขวดดีแล้วด้วย4 ขวดก็ถือว่าเยอะแล้วนะ มา ไม่มีแบบว่า สงสัยต้องให้ตีสโลว์ป่ะวะ
Harm in being prepared.
ให้มันเดินช้าๆ เสียวตกอีก ไป ตรงนี้อีก ไม่โดนมันลื่น <laughs> มันหลุด มันจอยมันลื่นนะ <laughs> มันลื่นเหลือเกิน ตายแล้วมั้ง ล่อให้มันออกมาสู้ทีละตัวก็โอเคอยู่นะ ป้องกันแล้วเราจะเสีย stamina ใช่ไหมครับ มา วาร์ปเก่งใช่ไหมมึง มันลื่นว่ะ จะไปตูดซ้ายมันก็เลื่อนไปตูดขวา ไม่โดนสักที ไม่โดน เอาวะชักจะเร็วขึ้นนะ เหลือ4ยังไม่เหลือ6ได้อะแต่ว่า อีกรอบ มา อุ้ยโดน เอาแล้วเอาแล้วหนึ่ง ไม่โดนว่ะแม่ง
Bring it any time.
ไม่โดน
No harm in being prepared.
โอ้โหมันไม่หันตูดให้เราเลยเว้ย
How's this?
เอาแล้วเอาแล้ว แล้ว มันไม่ติดพิษนี่หว่า จบกัน อุ้ย เฮ้ยเรากดผิด
No harm in being prepared.
หันตูดตรงๆยังไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วมึงตาย เพื่อนเอ้ยโหยังไม่ตาย เรียบร้อยไป เสียบ้านจนได้ บอสอะไรเนี่ยบอสระหว่างทางด้วย